รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ในการนำของนายวุฒิพงษ์ จีรวุฒิ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยได้รับการนิเทศติดตามจากผู้บริหารและคณะนิเทศภายในสถานศึกษา ในระหว่างวันที่ 20-21 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดำเนินการจัดการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งนี้ได้รับการนิเทศตรวจเยี่ยมจาก นายสัญญา ยุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง และคณะ ณ สนามสอบโรงเรียนวิเศษชัยชาญ ตันติวิทยาภูมิ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญ โดยครูศูนย์การเรียนรู้ และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาดเพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ บริหารงานและดำเนินงานตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายแต่ละระดับ โดยมีการวางแผน การดำเนินงานและติดตามงานเป็นประจำ วันที่ 1 กันยายน 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาบุคลากร โครงการพัฒนาบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าตะเกียบ และศึกษาดูงานศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มแปลงเห็ดใหญ่ ตำบลคลองตะเกรา และวิสาหกิจชุมชนเห็ดตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา และดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำกับติดตามผลและรายงานผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 เชื่อมโยงสู่การประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา สกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ในระหว่างวันที่ 11-12 กันยายน 2568 ณ โรงแรมเดอะคาวาลิ คาซ่ารีสอร์ท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดำเนินการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA ของข้าราชการครู ในวันที่ 4 กันยายน 2568 โดยได้รับการนิเทศจากนายสัญญา ยุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ และดำเนินการประเมินพนักงานราชการรอบการประเมินครั้งที่ 2 ในวันที่ 10 กันยายน 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกแห่งและห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากร คือ นางชนาการ ทองระย้า ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการส่งเสริม สนับสนุนหน่วยงานและสถานศึกษาในการจัดการเรียนรู้ สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 พร้อมรับมอบโล่เชิดชูเกียรติ สปร.ดีเด่น สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญดำเนินงาน และร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดจนกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเนื่องในโอกาสต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ มีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และสาธารณชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ขอจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ